จะให้เราไล่เธอไปนอนทำไม ในเมื่อเราไล่เธอก็ไม่ไป แล้วเธอจะให้เราปลุกทำไม ในเมื่อเราปลุกเธอก็ไม่ตื่น เธอต้องการอะไร บางทีก็อยากรู้ว่าเธอต้องการอะไร
ชื่อออยนะคะ อายุ 27 ปี ที่สำคัญ โสดค่ะ จีบได้นะ
สิจีบและหีบจีบเด้อ เดี๋ยวคิวยาวได้ไปอยู่ท้ายแถวได้
ไหนพี่เสกมาแล้วผมขอสัมภาษณ์และถามพี่เสกเลย
ได้เลยครับ
ทำไมพี่ถึงเสพยาครับ
เพราะใจสั่งมา
พี่เสกครับพอเสพยาไปแล้วรู้สึกยังไง
14 อีกครั้ง
พี่เสกครับแล้วพี่เสพยาตอนไหน
ตอนฝนตกที่หน้าต่าง
ว้าตอบไปชื่อเพลงเลยอะพี่เสกครับ
ครับ
แล้วพี่ไปชนของที่ไหน
พันทิพย์
แล้วพี่ไปยังไงอะ
มอเตอร์ไซค์รับจ้าง
พี่เสกครับใช้เวลาเสพนานไหม
5 นาที
พี่เสกครับ
ครับผม
กระแสสังคมโจมตีด่าพี่
เอิญ มื้อแรงวลินปะ
กินเบียร์บ่
กิน
อุ้ยขั้นเขาเมาเพิ่นสิหอมแก้มเขาบ่
โอ้โหแม่นผู้ชายแนวนั้น
ถ้าสมมติว่าเมาแฮงเพิ่นสิแบบว่าติ่นไวมือไวใส่เขาบ่เพิ่น
บ่ แนวนั้นบ่แม่นสไตล์เขา
แล้วถ้าสมมติว่าเขาบ่ฮู้เมื่อแล้วเพิ่นสิพาเขาไปใส่บ่
บ่ดอกเขาก็มาส่งคุณอยู่บ้าน
โอ๊ยฉันเขาบ่ไปแหละเสียเวลา
ไม่รักไม่เป็นไร แต่ช่วยรับงานหน่อยได้ไหม อยากได้จริงๆ
เว้าเรื่องมีสาระแน่นี่เงียบกิ๊บ คันเว้าเรื่องหีนี่แล่นใส่พอปานหยังเฮ้ย บักกอก
ลูกหลามื้อนี้คือแต่งหน้าผู้งามแท้ลูก แม่มึงบานจังบ่
ก็ไม่ได้เกลียดเท่าไหร่หรอก ก็แค่อยากเห็นหลังทูบเป็นรูปมือ
ถ้ามาจีบเฮา แล้วหวังแค่ว่าอยากมีหยังกันกับเฮาก็ไปซะ ไปปิดไฟ
เตรียมยาดมไว้ ยืนให้ตรงยาดมอย่าหาย
เป็นคนถูกหวยมันยากนัก งั้นขอเป็นคนถูกรักจะได้ไหม
อยากโดนฉีดยาจริงดิ ถ้าโดนจริงอะห้ามร้องนะ
มึงเป็นอหย่างนาง
ข่อยอกหักบ่พอ
มันเป็นสี่ตัว กล้วยสี่ขา แดกงาละไถหน้า กล้วยสองขา แดกน้ำตาละทำใจ
ลูกหลามื้อนี้คือแต่งหน้าผู้งามแท้ลูก แม่มึงบานจังบ่
ดอลล่า เด็กโรงแรมเก่งเรื่องอะไรอะ
เรื่องบนเตียงค่ะ
ปล่อยผมมาตั้งนาน แทนที่ผมจะยาว ที่ไหนได้ ผมโสดจีบได้ค่ะ
กัดปากและพูดตัวอาร์เสียงสูง
ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ ที่เอ็นดูน้องหญิง เดี๋ยวน้องหญิงคนนี้จะตอบแทนด้วยการดูเอ็นพี่ๆแทนนะคะ
พอขอแคปชั่นเด็ดๆแหน่มื้อนี้
ว่าเบื้องหลังของความเมาคือสิ่งที่อยู่ในขวด เบื้องหลังของความเจ็บปวดคือสิ่งที่อยู่ในใจ
ว่าซะ
ซอง ตอนจะเรียกจะว่าเข้มบอก
โอ้ย ถึงจะเค็มอ่ะ แต่ก็เต็มใจอ่ะแก
เธอบอกเธอชอบคนเล่นกีตาร์ใช่ปะเราเล่นกีตาร์ไม่เป็นหรอก เล่นยาแทนได้ปะแม่งดีดเหมือนไงสัตว์
I want to fuck you. I want to fuck you. <laughs>
เจ้ามักมันแม่นบ่เจ้ามักมันแม่นบ่คันเจ้ามักมันข่อยกับมันจะมักบ่
หิวอ่ะ ลองไปกินข้าวด้วยกันก่อนดูปะ ถ้าไม่ถูกใจค่อยไปกินอย่างอื่น
เจ้าน่ะฮู้ว่าข่อยน่ะมีผัว แต่ผัวข่อยอะบ่ฮู้ว่าข่อยอะมีเจ้า
ลูกหลามื้อนี้คือแต่งหน้าผู้งามเถอะลูก
เขี้ยวนะ
แม่มึงบานจังบ่
อายุเท่าไหร่แล้ว มีอะไรเป็นของตัวเองบ้าง หมอย มีหมอย กับรอยยิ้ม ผัวหลวงอีกร้อย ผัวหน่อยอีก50 คน
ชอบจับอะไรที่มันเป็นนิ่มๆอ่ะทุกคน แต่พอจับไปจับมา เอ้า แข็งเฉยเลยอ่ะ
เป็นคนถูกหวยมันยากนัก งั้นขอเป็นคนถูกรักจะได้ไหม
เมื่อไหร่พี่จะโกหกเมียมาหาหนูอีกอ่ะ อย่ามาแต่ตัวนะ ขโมยตังค์มันมาด้วย อยากกินก๋วยเตี๋ยวไก่
กูเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่มีเงินในบัญชี1,200แต่กล้าที่จะโอนให้ผู้ชาย1,000เหลือ200อนาคตเหลือแต่หี แต่ไม่เป็นไรหรอก รักเขา
หนู
ว่า
พี่มีอะไรจะถาม
ว่า
พี่จนอ่ะหนูยังจะรักพี่อยู่ปะ
จนเลยเฮียปะ
<laughs> ตอบไม่ถูกเลยว่ะ
พอดีว่าหาเงินเป็นนะคะ ก็เลยไม่ค่อยตื่นเต้นกับผู้ชายรวยเท่าไหร่ แต่ถ้าผู้ชายบอกว่าหำใหญ่นะ คันเข่า รักเขา
ลมหนาวพัดมาวีวี มาให้ก่อนนะตี้บ่ตัวสีทุกหน้า
ใช่สิเรามันคนเซอร์จีบเบียร์ก็เพ้อจีบเธอก็แพ้
ถือกเขาสี่จนหีเสียศูนย์ สิมาให้อ้ายจูนคือค่าบูมันก็บ่ได้แล้วเนาะว่าติอ้ายเจ้าไปอยู่ไสมาหีมันบ่ได้จูนคือรถมันบ่แม่นรถเข้าใจอยู่บ่ หีนั่นน่ะออกลูก4 กิโลก็ออกเอง ออกมาแล้วหมอเย็บ เจ้าก็ยังสีได้คือเก่าสิมาจูนสิมาจืนนี่หยังเว้าซื่อๆซะหีมันยืดหยุ่นได้นะคะควายใหญ่ปานใดควายน้อยปานใดก็ฮัดเขาคือเก่าแตกคือเก่าค่ะอย่ามาหาจูนเด้อบ่แม่นรถเด้อสิบอกให้เด้อเว้าซื่อๆซะหีบางคนนั่นน่ะ มันตอดได้อ้ายมันตอดได้ หมู่จักรีแพ้บ่หรือจังใดไปอยู่ไสมาเดี๋ยวเนี้เตือนสติ
ขนาดน้อยใจ ยังไม่รู้ วันไหนมีชู้ คงรู้ไม่ทัน
ก็คงเป็นประเภทดีแต่นมโตสมองลีบพนันแหละ นมโตแล้วมันดีตรงไหนวะ ฉันขอให้เธอตอนอายุ24นมยานถึงหัวเข่า เดินทีเตะนมที เดินทีเตะนมที เตะนมที เตะให้แตกไปเลยชู
คนที่เจ้าบอกว่าอ้ายน้องในมื้อนั้น กลับมาขึ้นสถานะกันในมื้อนี้ มันหมายความว่าจั่งใด อ้ายน้อง อ้ายน้องท้องเต็งกันหั้นหวา อย่าหาทำ
หนูอะ กล้าได้กล้าเสีย แล้วพี่ล่ะ กล้าเลิกกับเมียมาหาหนูปะ
มาหาว่าของกูหลวม ของสูส่ำนิ้วก้อยนี่ เว้อบักปอบเอ้ย
เฮ้ย มีผัวอยู่ แต่ก็โพสต์เหมือนคนอกหักทุกวันทุกวัน
แสดงว่ามันอกหักจากคนที่ไม่ใช่ผัว
กูฝากไว้ให้มึงไม่ต้องคิด
คิดไรปวดหัว
ตอนเงินหมดเนี่ย โทรหาให้โอนให้โอน แต่พอเดินตลาดนัดนะ พาอีนั่นเดิน ถามว่ากูโวยวายได้ไหม ทำเหี้ยอะไรไม่ได้สักอย่างเลยเดี๋ยวผัว ถ้าสองผัวเรียกว่าวันทอง งั้นกูคงปีทองสินะ <laughs> 23ผัวกว่า คนที่กว่าๆเนี่ยไม่เรียกผัว เข้าไปครึ่งเดียว
ยายแหลม เออ ระวังน้องงัวกับน้องควายน้องหยังแซ่บ
สู้น้องเมียบ่ได้
เห็นเฮียเดินผ่านมา ก็เลยพูดว่า เฮียพอจะมีอั่งเปาไหมใส่ซองให้หมวยหน่อยนะคะ ถ้าเฮียไม่มีก็ไม่ว่า ขโมยเอามา
ถ้าวันนั้นเธอไม่ทักมา วันนี้เราคงไม่เกมหรอก บอกว่าอย่าทักมาบ่อยเดี๋ยวผัวรู้เดี๋ยวผัวรู้ โอนเงินให้ใช้ดีๆไม่ชอบ ชอบแสดงตัว เดี๋ยวผัวเผลอแล้วแวบไป ผัวก็อยู่ส่วนผัวสิ กิ๊กก็อยู่ส่วนกิ๊ก คนละคนกัน แต่ถ้ามันคนเดียวกันแล้วก็ ว้าวเพลิดเพลิน
ชอบอะไร
ชอบหำ
ฮะ
ชอบหำ
ชอบดมอะไรนะ
ชอบดมหำ
ไปว่าของเขารวมนั่น ของเจ้าของน้อยหรือเปล่า ของเจ้าของ49หรือเปล่า หืม อย่าไปหาว่าเขา เบิ่งของเจ้าของก่อน
ฮะ รูปร่างคุณขนาดเนี้ย ผมถามจริงๆเถอะคุณทำไงผู้หญิงถึงดาวน์รถให้
เลีย
ประจบประแจงสอพอ
ถ้าต้องเจ็บกับความรักอีกสักครั้งหนึ่งอะขอเจ็บแบบ 52 54 56อะไรแบบนี้ได้ไหมครับ อะไรกันครับเนี่ย
เธอชอบผู้หญิงมีแก้มเราเป็นให้ได้ ถ้าเธอชอบผู้หญิงมีรักยิ้มเราเป็นให้ได้ ถ้าเธอชอบผู้หญิงตลก <laughs> เราเป็นให้ได้ ถ้าเธอชอบผู้หญิงปัญญาอ่อนเราก็เป็นให้ได้ แต่ถ้าเธอชอบผู้หญิงแบบมันกูเป็นให้ไม่ได้ขอโทษนะคะ อีดอกลาก่อน
เคยเอากันตั้งหลายท่า พอเจอหน้าทำเป็นไม่รู้จัก
เนี่ยคือจะบอกว่าเพิ่งเรียนจบการโรงแรมมาเว้ย แล้วก็เก่งเรื่องบนเตียงมากๆเลยอะ เกี่ยวปะวะ
พอเปิดใจก็พัง งั้นเปิดห้องเลยแล้วกัน ถึงมีบางอย่างพัง แต่ก็สุขใจ อะไรกันครับเนี่ย
มีอะไรกับเขาครั้งหนึ่งเขาใส่ถุงยาง3ชั้นนะคะ
ธรรมดาครับผู้ชาย
ชั้นแรกเขากันโรค ชั้นที่2กันรั่ว ชั้นที่3กันหลวมนะคะ
ยามโสดนี่ เบิ่งไผก็เป็นตาเซิงไปเบิดแหมมึงเอ้ย
เป็นไรสินซึมๆไม่สบายป่ะ
กูถูกหวยวะ
อ้าวถูกหวยก็ดีดิมึงจะซึมทำไมอ่ะถูกเท่าไหร่วะ
150,000
โอ้ยยังโคตรฟุกเลย150,000
ฟุกบ้าอะไรกูไม่กล้าไปรับตังค์
อ้าวมันไม่กล้าไปรับตังค์อ่ะ
กูบนเจ้าพ่อเอาไว้ ปล่อยปลา2 ตัว
ปล่อยปลา2 ตัวมึงรับตังค์มาแล้วมึงก็ไปปล่อยปลามันจะไปยากอะไรอ่ะ
กูบนปลาโลมาไว้
บนปลาอะไรนะ
ปลาโลมา กูไปถามกรมประมงดูแล้ว นี่ขนาดลูกมันนะเฮ้ย ตัวละ500,000น่ะ